วันนี้ฉันเหนื่อยมากเลย วันนี้สนุกมากเนอะเบอร์สอง อุ๊ย เธอแต่งห้องซะสวยเชียวจ้า ขอบใจมากนะ ฮ่า ว้าวกลิ่นหอมมากเลย ดูได้ยังไงว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นโปรดของฉันน่ะ อ๋อ ปราจีคงจะบอกเธอสินะใช่ไหม <laughs> อืม อืม อืมแสงเทียนมันแยงตาฉันนอนไม่หลับเลยอ่ะ พวพวพว พว อืม
เธอมาที่นี่ทำไมอะฮะเธอคิดจะทำอะไรออกไปนะออกไปออกไป วิน
นี่สามีที่รักเองเหรอมาสิเราสองคนกำลังรอนายอยู่เลยมาสิ อ้าว เบอร์สอง ไปเธอไปนอนข้างล่างที่รักมานี่สิมาเร็วโธ่มานี่สิ อะไรเนี่ยพูดอะไรไม่ฟังกันเลยนะ มาสิ มานอนลงตรงนี้
เลิกเล่นละครสักทีเถอะ เธอจะทำอะไรอ่ะเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
ฉันทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันแค่แสดงความรักที่มีต่อนายคืองี้นะ นายแต่งงานกับเราสองคน ฉะนั้นนายต้องแบ่งตัวเองให้เราสองคนด้วย นายควรจะมีความสุขกับมันสิ นายน่ะ มีภรรยาแสนสวยตั้งสองคนใช่นะสามีที่รัก
เลิกเรียกฉันแบบนั้นสักทีสิทธิ ฉันไม่ชอบเลยนะ ฉันรู้ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้แต่ฉันจะไม่ก้มลงไปอยู่ระดับเดียวกับเธอไม่มีทาง อย่าลืมสิ ฉันสามารถกำจัดเธอได้นะฉันคือซุปเปอร์สตาร์วินกุนทรา
นี่ก็ได้ฉันจะไม่เรียกนายว่าสามีสุดที่รักก็ได้เดี๋ยวฉันจะคิดชื่อใหม่ให้เอาเป็นรักทั้งชีวิตดีไหม
ฉันไม่เข้าใจเลยเธอทำแบบนี้ทำไมฮะ ทำไมเธอยังหน้าด้านอยู่นี่อีกฮะ ฉันขอร้องแหละได้โปรด ไปจากชีวิตฉันสักทีได้ไหม
เธออยากให้ฉันไปจริงๆเหรอ
ให้ตายเถอะโอ้พระเจ้ามันเปล่าประโยชน์ที่จะเถียงเธอฉันจะไปนอนห้องรับแขกกับวินเดี๋ยวนี้แหละ
นี่มันแค่เริ่มต้นอุรวสี คอยดูเถอะ ฉันจะทำให้ชีวิตของเธอลำบาก แล้วเธอจะต้องเสียใจที่มายุ่งกับฉัน เธอไม่รู้หรอกว่าฉันแสบแค่ไหน
คู่รักคู่แค้น ทุกวันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง